สวัสดีจ้าพบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ยไตรยาเปิดดวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดคุ้มครองคุณอยู่ ท่านกำลังจะบอกอะไรกับคุณ เรามาดูกันซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ไหนที่คุ้มครองคุณอยู่ แล้วท่านกำลังจะบอกอะไรกับคุณนะจ๊ะ เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะ เป็น Random นะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับเรื่องของคุณนะ ดูกันไปนะว่ามันจะตรงกับเรื่องของคุณไหมนะ ถ้าคุณเชื่อเรื่องดวงนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟัง แต่ถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องโชคเรื่องดวง คุณก็สามารถปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปไปได้เลยนะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะ ดูเพื่อเป็น guideline นะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงใจก็ได้นะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใดที่คุ้มครองคุณอยู่ แล้วท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณเออในช่วงนี้นะจ๊ะ ขอพลังงานแห่งครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจ๊ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่คุ้มครองคุณอยู่ และท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณในช่วงนี้ หกดาบ ราชินีถ้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับน้ำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับน้ำ อ่ะใครเพิ่งไปขอพรกับพญานาคมาเนาะใครเพิ่งไปขอพรกับพญานาคราชมาบ้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับน้ำคุ้มครองคุณอยู่ ใครเพิ่งไปขอพรกับพญานาคราชมาบ้างนะท่านบอกว่าใครเพิ่งเดินทางไปขอพร หรือไปบนบานศาลกล่าวกับพญานาคราชมาบ้างเอ่ย คุณกำลังจะสมหวังนะ ราชินีถ้วย ราชาถ้วย โอ้โห สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใจดี ราชินีถ้วย ราชาถ้วยมาเป็นคู่นะ ท่านมาเป็นคู่นะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับน้ำเนาะ ภาพแบบนี้เต้ยนึกถึงปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมมานะ ไพ่ถ้วยคือไพ่ธาตุน้ำอยู่แล้วเนาะ มาทั้งราชินีถ้วยกับราชาถ้วยเนาะ ไพ่ถ้วยคือไพ่ธาตุน้ำอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มาคู่แบบนี้เต้ยนึกถึงเลยปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ใครเพิ่งเดินเดินทางไปขอพรเกี่ยวกับพญานาคราช หรืออาจจะเป็นเอ่อเจ้าพ่อนาคาเจ้าแม่นาคีแบบนี้ก็ได้นะ เออนะ คุณกำลังจะสมหวัง คุณกำลังจะสมปรารถนานะนะ พลังงานของคนที่กำลังจะได้รับความสุขความสมหวัง พลังงานของคนที่กำลังจะสมปรารถนา พลังงานของคนที่กำลังจะมีความสุข เออนะ พลังงานของคนที่จะมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นนะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปอธิษฐานขอพรมา ปัญหากำลังจะคลี่คลาย ชัยชนะความสุขความสำเร็จความสมหวัง โอ้โห แน่นอนนะมองเห็นพลังงานของคนที่มีโอกาส อ่าได้เดินทางไปกราบไหว้อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับน้ำอ่ะเอาคือเด่นๆเลยพญานาคอาจจะเป็นเจ้าพ่ออ่าเขาเรียกเขาเรียกยังไงอ่ะเจ้าพ่อนาคาเจ้าแม่นาคีหรืออาจจะเป็นปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาที่เป็นคู่กันอ่ะเพราะท่านขึ้นมาคู่กันเลยนะราชินีถ้วยกับราชาถ้วยแล้วก็มาไพ่เอ่อหกไม้เท้าความสุขความสำเร็จชัยชนะความสมหวังการเดินทางเห็นไหม คือใครเพิ่งเดินทางไปขอพรมาเขาบอกว่าใครที่เพิ่งเดินทางไปขอพรจากท่านมาเนี่ยคุณกำลังจะสมปรารถนาคุณกำลังจะสมหวังคุณกำลังจะประสบความสำเร็จในพรที่คุณขอคุณกำลังจะสมหวังในพรที่คุณขอแล้วคุณก็จะต้อง อ่าถ้ามีโอกาสคุณก็จะมีโอกาสได้เดินทางกลับเพื่อกลับไปสักการะบูชาตอบแทนอ่าพระคุณบารมีของท่านน่ะที่ท่านช่วยช่วยให้คุณสมหวังอ่ะในสิ่งที่คุณเคยขอมาบางคนไปบนบานศาลกล่าวบางคนอาจจะไม่ได้บนอาจจะไปแค่ขอพรน่ะแต่เต้ยบอกได้เลยนะคุณมีโอกาสสมหวังมีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วคุณก็มีโอกาสที่จะต้องเดินทางเพื่อกลับไปเอ่อเขาเรียกยังไงอ่ะ ตอบแทนน่ะในสิ่งที่ท่านประทานให้กับคุณน่ะเห็นไหม ความสำเร็จความสมหวังชัยชนะโอ้โหใครเพิ่งไปขอพรกับเอ่อ ใครเพิ่งไปไหว้ใครเพิ่งไปไหว้องค์เขาเรียกยังไงอ่ะ เอ่อนักรบ นักรบ เนี่ย พรที่คุณขอจะประสบความสำเร็จนะบางคนอาจจะฝันด้วยนะช่วงเนี้ยบางคนอาจจะฝันอะไรที่มันแบบลึกลับอะเนาะบางคนอะอยู่กับเขาเรียกยังไงอะ อาจจะมีความแบบฝันอะฝันฝันในยามค่ำคืนตอนคุณหลับลึกๆอะคุณอาจจะฝันว่าคุณอาจจะได้เดินทางอ่าข้ามแม่น้ำข้ามสะพานขึ้นเรือข้ามฝั่งอะไรประมาณเนี้ยนะ เออคือเขาเรียกว่าคุณอาจจะมีความสัมพันธ์หรือว่า มีบุญสัมพันธ์เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ที่อยู่ในน้ำอ่ะเออประมาณนี้ก็ได้ด้วยนะเจ็ดเหรียญ สมปรารถนานะ ความมั่งคั่งความร่ำรวยท่านบอกว่าคุณกำลังจะมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะเงินที่คุณลงทุนลงแรงไปไม่ต้องกังวลคุณกำลังจะได้สิ่งตอบแทนกลับมาเออคุณกำลังจะได้เงินกลับมาคุณกำลังจะมีกำลุ่งกำไรเออดวงชะตากำลังจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตใครลงทุน ลงหุ้นต่อยอดเงินอะไรเอาไว้ หรือว่าทำธุรกิจอะไรไว้ คุณกำลังจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนั้นๆ คุณกำลังจะสมหวังในสิ่งนั้นๆนะ คุณอาจจะอยู่ในช่วงที่คุณรู้สึกกังวลว่า เอ๊ะ มันจะได้ไหม มันจะนู่นนี่นั่นไหม อะไรอย่างเงี้ยเนาะ The Moon อะนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในสิ่งตรงนี้ในจุดตรงนี้สุขสมหวังนะ อ่า บอกได้เลยนะ ท่านบอกว่าคุณจะสุขสมหวัง คุณจะสมปรารถนาเกี่ยวกับเรื่องการเงินในสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงเอาไว้ไม่สูญเปล่า ราชาเหรียญมากับเจ็ดเหรียญนะ ความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์เนาะ ความมั่งคั่งความร่ำรวยใครความอุดมสมบูรณ์ใครไปขอพรกับ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะที่เป็นเจ้าพ่อที่เป็นคนจีนอะนะ เทพเจ้า ไม่ ไม่ ไม่รู้ว่าเต้ยจะพูดชื่อท่านถูกหรือเปล่านะ ใครไปขอพรกับเทพเจ้าไถ่ซิงเอียะหรือเปล่าเนาะ การเงินนะ ราชาแห่งเงิน เทพเจ้าแห่งโชคลาภ เออ เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะ คุณจะสมหวังนะ คุณจะสมหวัง คุณจะสมปรารถนานะ หกถ้วย หกถ้วยเห็นไหม สมหวังสมปรารถนาได้รับพรนั้นๆ ท่านให้พรคุณจริงๆนะ คุณจะได้รับพรจากท่านธุรกิจกิจการ อ่า ใครที่ลงทุนลงหุ้น ต่อยอดเงินนู่นนี่นั่นน่ะ คุณน่ะมีโอกาสไปขอพรกับ อ่า เทพเจ้าองค์ไถ่ซิงเอียะได้เลยนะ เป็นเทพเจ้าเกี่ยวกับความโชคดีโชคลาภการเงิน แล้วคุณธุรกิจคุณจะเจริญ ธุรกิจคุณจะก้าวหน้า ธุรกิจคุณจะร่ำรวย เห็นไหม ราชาเหรียญท่านขึ้นมาแล้ว ราชาเหรียญเนี่ยนะ แล้วก็หกถ้วย หกถ้วยคือสมหวังสมปรารถนาได้รับมอบของขวัญได้รับสิ่งดีนะ ได้รับสิ่งที่กำลังจะได้อะไรประมาณเนี้ย เออเนาะ คุณกำลังจะสมหวัง คุณกำลังจะสมปรารถนานะ โอ้โห The High Priestess มาและเทพีพระจันทร์เห็นไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆเนาะ พลังงานคือ คือ คือ อ่ะ ต้องบอกเลยคนที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ย คุณอาจจะเป็นตัวพ่อตัวแม่เลยสายมู <laughs> สายมูตัวพ่อตัวแม่ สาย สายเดินทางขอพรหรือเปล่า สายเดินทางปฏิบัติธรรม สายเดินทางไหว้พระ สายเดินทาง อ่า ทำบุญทำทานอะไรประมาณนี้หรือเปล่า สมหวังนะ มีโชคมีลาภนะ สมหวังสมปรารถนา The High Priestess นะ พลังงานของ เอ่อ คนมีเซนส์ คนมีของดีเนาะ พลังงานของพ่อหมอแม่หมอต่างๆ พลังงานของคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง พลังงานของนักบวชหญิง เออ พลังงานของคนที่ถือศีลปฏิบัติ พลังงานเซนส์คุณแรงนะช่วงเนี้ย แล้วเซนส์คุณจะมายามค่ำคืน แล้วคุณเนี่ยอาจจะฝัน อาจจะฝันอะไรแปลกๆ เออนะ หรือว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายอารมณ์ของคุณด้วยนะ The High Priestess มีแบบอารมณ์ขึ้นอารมณ์อารมณ์ล่องอ่ะเออเนาะมีขาวมีดำอ่ะเออโกรธง่ายหายเร็วอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะช่วงเนี้ยอาจจะหงุดหงิดได้นะนะ The High Priestess ในช่วงนี้ด้วยนะพลังงานแห่งความคลุมเครือ The High Priestess นะแต่ช่วงนี้ sense คุณจะดี sense คุณจะแรงและช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์นะบางคนมองเห็นพลังงานใครบางคนกำลังจะได้รับสิ่งดีนะได้รับสิ่งดีนะ หกถ้วยอ่าใครไปขอพรพระแม่กวนอิม ใครไปขอพรพระแม่กวนอิมมานะหรือบางคนเนี่ยอาจจะนับถือไปทางเทพเจ้าจีนเลยก็ได้เนาะ The High Priestess เอ่อกับราชาเหรียญบางคนอาจจะนับถือไปทางเทพเจ้าองค์องค์เขาเรียกว่า องค์เซียนนะเออองค์เซียนเลยก็ได้นะพลังงานมีขึ้นมานะเออนะค่อนข้างเด่นพอสมควรเนาะบางคนช่วงนี้ละเว้นเนื้อสัตว์นะบางคนช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงถือศีลกินเจบางคนช่วงนี้ละเว้นเนื้อสัตว์เออเนาะช่วงนี้อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะพลังงานคุณดีนะคุณจะสมหวังนะการเงินมาเลยโชคลาภการเงินมาค่อนข้างเด่นนะเออดูซิมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดอีกที่คุ้มครองคุณอยู่นะ เก้าดาบ The Moon เครียดนอนไม่ค่อยหลับเหรอช่วงเนี้ย เก้าดาบ The Moon ช่วงนี้เครียดหน่อยช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับนะอาจจะ เอออาจจะเป็นแบบสภาวะที่คุณรู้สึกว่า คุณนอนไม่เต็มตื่นหรือว่าคุณคิดอาจจะคิดเยอะนะเก้าดาบคุณอาจจะคิดมากคุณอาจจะเครียดในยามค่ำคืนหรือคุณอาจจะรู้สึกเอ่อมีความนอนหลับยากอ่ะเออเนาะนอนหลับยากพักผ่อนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเปล่าในช่วงนี้ไม่ต้องกลัว บุญกุศลกำลังจะช่วยคุณอ่ะหก เหรียญ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเห็นไหมเจ็ดเหรียญหกเหรียญราชาเหรียญอ่ะบุญกุศลคุณเป็นคนที่มีบุญเก่าเยอะคุณเป็นคนมีความเมตตาเป็นคนชอบช่วยเหลือเป็นคนชอบให้นะอย่าวิตกอย่ากังวลอย่ากลัวสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นโชคลาภการเงิน คนช่วยเหลือคน support คนสนับสนุนหรือนะคุณใครเพิ่งไปบริจาคมาใครเพิ่งไปทำทานมาอ่ะ ใครเพิ่งบริจาคทานใครเพิ่งทำทานมาใครเพิ่งไปเขาเรียกยังไงอ่ะคุณอาจจะการบริจาคการทำทานเนี่ยมันอยู่ในแล้วแต่รูปแบบของแต่ละคนนะบางคนก็ใช้ในการโอนเงินในการบริจาคไปตามสถานที่ต่างๆในการทำบุญทำทานอะไรอย่างนี้บางคนก็เดินทางไปด้วยตัวเองอะไรอย่างเนี้ยนะบางคนเพิ่งไป ช่วยเหลืออะไรบางสิ่งบางอย่างมานะ เออเนาะ พลังงานหกเหรียญนะคือการช่วยเหลือนะ การได้รับโอกาสสิ่งที่ดีเกิดขึ้นด้วยนะหกเหรียญนะ อ่ามองเห็นพลังงานของคนที่ใจบุญ ใจบุญสุนทาน คนที่ชอบให้ ชอบให้คุณก็จะได้รับในสิ่งที่คุณให้ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะ บุญกุศลกำลังจะส่งผลให้คุณได้โชคลาภ ได้เงิน บุญกุศลกำลังจะส่งผลให้การเงินคุณดีขึ้น บุญกุศลกำลังจะส่งผลให้ อ่าเขาเรียกยังไงอ่ะ คือสิ่งที่คุณทำไปอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้อะสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้อะเป็นบุญเป็นกุศลทำให้ดวงชะตาคุณอะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี การเงินคุณดี ฐานะคุณก็อาจจะดีขึ้นด้วย เห็นไหม คือคือเราตั้งหัวข้อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาจริงๆ ไพ่ The Hierophant ไพ่พระนะ ไพ่พระขึ้นมา ไพ่สังฆราชขึ้นมานะ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านขึ้นมาจริงๆนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดบางคนน่ะ ไปทำบุญมาจริงๆ ไปทำทานมาจริงๆ บางคนไปสร้างพระมา บางคนไปหล่อพระมาเขาเรียกยังไงอะสร้างพระประธานนะร่วมสร้างพระประธานหรือสร้างพระองค์ใหญ่มา หรือบางคนเพิ่งไปทำบุญหรือไปไหว้พระองค์ใหญ่มานะ พลังงานแห่งองค์พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มา The Hierophant The High Priestess อย่างเนี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ คนที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ย คนใจบุญคนชอบทำบุญนะ คนชอบสวดมนต์ คนชอบนั่งสมาธิอ่าคนที่ชอบไหว้พระ หรือคนที่เพิ่งไปทำบุญหล่อพระมาอะไรอย่างเนี้ย หรือคนที่เกี่ยวพันอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวพันอยู่กับวัดกับพระอะไรอย่างเนี้ยเนี่ยคืนไม่ขาดนะ บุญคุณไม่ขาด บุญคุณแบบดีมากอะแรงบุญแรงกุศลคุณเลิศมากเลยคนที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ย ท่านบอกว่าอย่าเครียดอย่าวิตกอย่ากังวลทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะหรือว่ามีคนช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เนาะ The Hierophant นะ ช่วยเหลือคุ้มครองอุปถัมภ์สิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณนะ โอ้โหสองถ้วย ข่าวดีเรื่องดีกัลยาณมิตรดี คนรักดีความสุข ลูกรักของพระเจ้า ลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลูกรักเทวดา ใครที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ย ลูกรักขององค์พระอ่ะสมมติคุณนับถือหลวงพ่อที่ประจำวัดประจำที่คุณแบบศรัทธาท่านอะไรอย่างเนี้ยเนี่ยคือคุณเป็นลูกรักของท่านเลย คุณขอพรคุณกำลังจะได้พรในสิ่งสิ่งนั้นเลยไพ่พระขึ้นมานะ The Hierophant เป็นไพ่พระไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะ หรือไม่งั้นก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะส่งคนใจดีมาช่วยเหลือคุณ อะไรประมาณนี้เลยอะสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นน่ะ เออเนาะมันเหมือนกับว่าดวงเข้าข้างคุณน่ะ เห็นไหมดวงเข้าข้างคุณนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้าง สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกัลยาณมิตร บริวารบุตร คนรักเห็นไหม หรือถ้ามองในเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลในสิ่งที่มองไม่เห็นก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณอะไรประมาณนี้เลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณโอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแน่นอน อ่ะสามเหรียญเงินนะ เงิน มีโชคมีลาภคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้มีโชคมีลาภคำพูดการเจรจาคนช่วยเหลือคน support เห็นไหมสามเหรียญหกเหรียญนะคนรักดีกัลยาณมิตรดีบริวารดีบริวารช่วยเหลือคนเกื้อหนุนบุญกุศลเก่าแรงบุญบุญกุศลตั้งแต่อดีตชาติก็ดีหรือว่าปัจจุบันชาติก่อนหน้านี้เมื่อครั้งอดีตที่คุณเคยสร้างบุญสร้างกุศลคุณงามความดีอะไรมาเนี่ย ส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงเปิดหลุดพ้นจากสิ่งร้ายไปสู่สิ่งดีเออดวงเปลี่ยนพลิกเออนะประมาณนี้นะโอเคนะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกคนจ้าสวัสดีค่ะ